พระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา โดยอาจารย์สุรีมีผลกิจ พรรษาที่สิบเจ็ด ประทับจำพรรษาณเวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ พระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร พระนามว่าอภัยราชกุมาร ผู้เป็นศิษย์ของนิครนนาฏบุตร ได้เข้าไปเฝ้ากราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์ ให้เสวยภัตตาหารในนิเวศของตน เพื่อทูลถามปัญหาตามที่นิครนนาฏบุตรเสี่ยมสอน ด้วยหวังว่าพระสมณโคดมจะไม่สามารถตอบได้ อภัยราชกุมารทูลถามว่า ข้าพระองค์ใคร่ขอทราบว่า พระองค์เคยตรัสวาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นบ้างหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสว่า ปัญหาข้อนี้จะวิสัชนาว่าเคยหรือไม่เคยโดยส่วนเดียวไม่ได้ เพราะหนึ่ง วาจาใดที่ไม่จริง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นที่พอใจของบุคคลอื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น สอง วาจาใดไม่จริง ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่พอใจของบุคคลอื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น สาม วาจาใดจริง ประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่พอใจของบุคคลอื่น ตถาคตรู้เวลาที่จะกล่าววาจานั้น สี่ วาจาใดจริง ประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นที่พอใจของบุคคลอื่น ตถาคตจึงจะกล่าววาจานั้น เมื่อพระพุทธองค์ตรัสดังนั้นแล้ว อภัยราชกุมารได้ปฏิญาณตนขอถึงพระพุทธองค์ พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ขอเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เวฬุวันวิหาร ท่านพระทัพพมัลลบุตร ได้เข้ามาเฝ้าทูลลาว่า บัดนี้เป็นการปรินิพพานแห่งข้าพระองค์แล้วพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ทัพพะ เธอจงสำคัญเวลาอันควรณบัดนี้เถิด ท่านพระทัพพะมัลลบุตรได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้ว เข้าสมาบัติ มีเตโชธาตุเป็นอารมณ์อยู่กลางอากาศ ออกจากสมาบัติแล้วปรินิพพาน สรีระถูกไฟเผาไหม้อยู่ เท่าไม่ปรากฏเลย เขม่าก็ไม่ปรากฏ เหมือนน้ำมันที่ถูกไฟเผาไหม้อยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า รูปกายได้สลายแล้ว เวทนาทั้งปวงสงบแล้ว สัญญาดับแล้ว สังขารทั้งหลายสงบแล้ว วิญญาณถึงความตั้งอยู่ไม่ได้แล้ว พระศาสดาทรงเปล่งอุทาน เพราะความที่ขันธ์ห้าของท่านพระทัพพมัลลบุตรเถระดับสนิท หาปฏิสนธิมิได้ เหมือนประทีปที่หมดเชื้อฉะนั้น โสปากะ โสปากะถือกำเนิดและเติบโตในป่าช้า ในกรุงราชคฤห์ เมื่อโสปากะอายุได้สี่เดือน บิดาก็สิ้นชีวิตไป อาเลี้ยงไว้จนอายุได้เจ็ดขวบ วันหนึ่งอาโกรธ เพราะไปทะเลาะกับลูกของตน จึงนำไปยังป่าช้า ผูกมือของโสปากะกับร่างของคนตาย ด้วยหวังให้สุนัขจิ้งจอกกัดกิน แต่เพราะผลบุญของเด็กน้อย เป็นผู้มีภพครั้งสุดท้าย จึงไม่มีสิ่งใดทำอันตรายได้ ในเวลาเที่ยงคืน โสปากะเพ้อว่า คติของเราผู้ไม่มีคติจะเป็นอย่างไร เผ่าพันธุ์ของเราผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์จะมีใคร ใครจะช่วยเราผู้ถูกผูกอยู่ในท่ามกลางป่าช้านี้ ในเวลานั้น พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยพระอรหันต์ของโสปากะ จึงทรงแผ่พระโอภาสไปยังเด็กนั้น แล้วตรัสว่า มาเถิดโสปากะ อย่ากลัวเลย เธอจงแลดูตถาคต เราจะยังเธอให้ข้ามพ้นไป ดุจพระจันทร์พ้นจากปากราหู ในเวลาจบพระคาถา โสปากะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้ไปยืนอยู่ตรงหน้าพระคันธกุฎี มารดาของโสปากะ เมื่อไม่เห็นบุตรของตนจึงถามอา เมื่อถามแล้ว อาไม่ยอมบอกความเป็นไปของบุตร นางจึงไปยังสำนักของพระศาสดาเพื่อทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปกปิดโสปากะไว้ด้วยพุทธานุภาพ เมื่อนางถามถึงบุตร พระพุทธองค์ตรัสว่า บุตรก็ดี บิดาก็ดี เผ่าพันธุ์ก็ดี ญาติก็ดี ย่อมไม่มีใครต้านทานได้เมื่อความตายมาถึง นางฟังธรรมนั้นแล้ว ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน โสปากะได้บรรลุอรหัตผล พระพุทธองค์ทรงคลายพุทธานุภาพ มารดาได้เห็นบุตรจึงดีใจ ทราบว่าบุตรนั้นเป็นพระขีณาสพแล้ว จึงอนุญาตให้บวช แล้วนางก็จากไป โสปากะเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ซึ่งกำลังเสด็จจงกรมอยู่ในร่มเงาแห่งพระคันธกุฎี ได้ถวายบังคมแล้วจงกรมตามเสด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าประสงค์จะอนุญาตอุปสมบทแก่เธอ ขณะนั้นโสปากะมีอายุเพียงเจ็ดขวบ จึงมีพระดำรัสถามปัญหาสิบข้อ ที่เรียกว่ากุมารปัญหา พระศาสดาทรงพอพระทัยในการพยากรณ์ปัญหาของโสปากะ จึงทรงอนุญาตการอุปสมบทแก่สามเณร พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนโสปากะ การวิสัชนาปัญหานี้เป็นการอุปสมบทของเธอ อุปสมบทนั้นชื่อว่าปัญหาพยากรณูปสัมปทา คืออุปสมบทด้วยการพยากรณ์ปัญหา หรือที่เรียกว่ากุมารปัญหาสิบข้อ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า อะไรชื่อว่าหนึ่ง โสปากะทูลว่า สัตว์ทั้งปวงตั้งอยู่ได้ด้วยอาหาร อะไรชื่อว่าสอง โสปากะทูลว่า นามและรูป อะไรชื่อว่าสาม โสปากะทูลว่าเวทนาสาม อะไรชื่อว่าสี่ โสปากะทูลว่าอริยสัจสี่ อะไรชื่อว่าห้า โสปากะทูลว่าอุปทานขันธ์ห้า อะไรชื่อว่าหก โสปากะทูลว่าอายตนะภายในหก อะไรชื่อว่าเจ็ด โสปากะทูลว่าโพชฌงค์เจ็ด อะไรชื่อว่าแปด โสปากะทูลว่าอริยมรรคมีองค์แปด อะไรชื่อว่าเก้า โสปากะทูลว่าสัตตาวาสเก้า คือภพเป็นที่อยู่ของสัตว์ อะไรชื่อว่าสิบ โสปากะทูลว่าผู้ประกอบด้วยองค์สิบเรียกว่าพระอรหันต์ ผู้ประกอบด้วยองค์สิบ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติที่เป็นอาเสขะ สามเณรโสปากะได้อุปสมบทแล้วด้วยปัญหาพยากรณูปสัมปทาดังนี้ สมัยนั้นนางพรามณีชื่อธนัญชานีเป็นผู้เลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้า วันหนึ่งพราหมณ์ภาระทวาชะโคตผู้สามี ได้เชิญเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายมาบริโภคอาหาร ขณะที่นางพรามณีได้นำพัดเข้าไปเลี้ยงพราหมณ์เหล่านั้น นางเดินสะดุดเท้าตนเองจึงได้เปล่งอุทานสามครั้งว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พราหมณ์ผู้สามีกล่าวว่า หญิงถ่อยนี้กล่าวสรรเสริญคุณของสมณะโล้นอย่างนี้ไม่เลือกที่ เราจักไปต่อว่าพระศาสดานั้นของเจ้า นางพรามณีกล่าวว่า พราหมณ์ ฉันยังไม่เห็นบุคคลผู้ใด ที่จะพึงต่อว่าพระศาสดาพระองค์นั้นได้ ทั้งในเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมด้วยสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ข้าแต่พราหมณ์ ท่านจงไปเถิด เมื่อท่านไปพบพระศาสดาของเราแล้ว ท่านก็จักรู้ได้เอง พราหมณ์ผู้สามีฟังแล้วโกรธนางเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์ภาระทวาชโคต จึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับ ในเวฬุวันวิหาร แล้วกราบทูลถามว่า บุคคลฆ่าอะไรได้จึงอยู่เป็นสุข ฆ่าอะไรได้จึงไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ย่อมชอบใจในการฆ่าทำอะไร พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า บุคคลฆ่าความโกรธเสียได้จึงอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธเสียได้จึงไม่เศร้าโศก ดูก่อนพราหมณ์ พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ อันมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน เพราะฆ่าความโกรธนั้นได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก เมื่อได้ฟังพระพุทธองค์ตรัสดังนี้แล้ว พราหมณ์ภารทวาชโคตได้บรรลุโสดาปัตติผล จึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นอุปสมบทแล้วไม่นาน ได้หลีกไปอยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีจิตมั่นคงอยู่ ไม่นานเท่าไรนัก พระภารทวาชะ ได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในพระอรหันต์ทั้งหลาย พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภเรื่องของนางเปรต ผู้เคยเป็นมารดาของท่านพระสารีบุตรในอดีตชาติ ที่ได้เสวยทุกข์อันเหมาะสมแก่วจีทุจริตของตน ปัจจุบันมีความประสงค์จะมายังสำนักของท่านพระสารีบุตร แต่เทวดาผู้สถิตอยู่ที่ประตูวิหารห้ามเข้า นางจึงอ้อนวอนเพื่อขอเยี่ยมพระเถระ ครั้นได้เข้าไปแล้ว ได้ยืนอยู่ในที่สุดจงกรมของพระเถระ แสดงตนให้พระเถระเห็น แล้วกล่าวว่า เมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่าน ในชาติอื่นๆ ดิฉันเข้าถึงเปรตวิสัย เพียบพร้อมไปด้วยความหิวกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำ ย่อมกินน้ำลาย น้ำมูก เสมหะ และมันเหลวของซากศพ ที่เขาเผาแล้วที่เชิงตะกอน กินโลหิตของพวกหญิงที่คลอดบุตร และโลหิตของพวกบุรุษที่ถูกตัดมือ ตัดเท้า และตัดศีรษะ กินเนื้อ เอ็น กินหนอง และกินเลือดของปศุสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงของคนตาย ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ลูกเอ๋ย ขอลูกจงให้ทาน แล้วอุทิศส่วนบุญให้แก่แม่บ้างเถิด ไฉนหนอ แม่จึงจะพ้นจากการกินหนองและเลือดได้ ท่านพระสารีบุตรได้ยินดังนั้นแล้ว ในวันที่สอง จึงได้ชวนท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ และภิกษุอีกสองรูป เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พระโมคคัลลานะเถระ ได้ทูลเรื่องนั้นแก่พระเจ้าพิมพิสาร พระราชาทรงมีพระบัญชาให้สร้างกุฎีสี่หลัง ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์ ในที่อันสมบูรณ์ด้วยร่มเงาและน้ำ เมื่อกุฎีเสร็จแล้ว จัดเตรียมพลีกรรมทั้งหมด มีข้าว น้ำ ผ้า และบริขารทุกอย่างที่สมควร แก่ภิกษุสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วมอบถวายสิ่งทั้งหมดนั้นแก่ท่านพระสารีบุตร ลำดับนั้น ท่านพระสารีบุตรได้ถวายสิ่งทั้งหมดนั้นแด่ภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพื่ออุทิศให้แก่นางเปรตนั้น นางเปรตนั้นเมื่อได้อนุโมทนาส่วนบุญนั้นแล้ว ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ในวันต่อมา นางได้เข้าไปหาท่านพระโมคคัลลานะ มีร่างกายอันบริสุทธิ์สะอาด นุ่งห่มผ้าอันมีค่ายิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี ประดับด้วยอาภรณ์อันวิจิตร แสดงให้เห็นความพ้นจากการเป็นเปรตของนางแล้ว พระโมคคัลลานะเถระ ได้กราบทูลความนั้นแก่พระศาสดา พระองค์ทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นต้นเหตุในการแสดงธรรมแก่บริษัททั้งหลาย เทศนานั้นมีประโยชน์แก่มหาชนเป็นจำนวนมาก หลังจากออกพรรษาแล้ว สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ายังประทับอยู่ที่พระเวฬุวันวิหาร ในครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสาร ได้เสด็จไปสู่แม่น้ำตะโปธา ด้วยมีพระประสงค์จะสงสนานพระวรกาย ขณะนั้นพวกภิกษุกำลังสงน้ำอยู่ในแม่น้ำตะโปธา พระราชาจึงประทับรออยู่ในที่ควรแห่งหนึ่ง ด้วยตั้งพระทัยว่า จักสงสนานต่อเมื่อพระคุณเจ้าสงน้ำเสร็จแล้ว เหล่าภิกษุ แม้จะเห็นพระราชาเสด็จมา ก็ยังคงสรงน้ำต่อไป ทำให้พระราชาต้องรออยู่เป็นเวลานาน กว่าจะได้สรงสนานพระวรกายตามพระประสงค์ วันรุ่งขึ้นพระราชาเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่เช้า พระองค์ตรัสถามถึงสาเหตุที่มาเฝ้าตั้งแต่เช้า พระราชาได้กราบทูลความเรื่องภิกษุสงน้ำต่อพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงชี้แจงให้พระราชาเห็นแจ้ง สมาทาน อาจหาร ร่าเริง ด้วยธรรมีกถา พระราชาอภิวาท กระทำประทักษิณ แล้วเสด็จกลับ พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ เนื่องด้วยเหตุนั้น ทรงติเตียน แล้วบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดอาบน้ำแล้ว ยังไม่ถึงกึ่งเดือน อาบน้ำอีก ต้องอาบัติปาจิตตี ยกเว้นภิกษุอาพาธ ภิกษุผู้ทำนวกรรม ภิกษุซึ่งเดินทางไกล หรือในคราวที่อากาศร้อน ทรงอนุญาตให้อาบน้ำได้ วักกะลิ วักกะลิเป็นบุตรของตระกูลพราหมณ์ในกรุงสาวัตถี เรียนจบไตรเพท เห็นพระพุทธองค์เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี มีความชื่นชมในพระรูปโฉม อันประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะ ของพระศาสดา จึงทูลขอบรรพชาอุปสมบท ด้วยคิดว่า เราจักได้เห็นพระพุทธองค์อยู่เนืองนิด จนไม่เป็นอันบำเพ็ญสมณธรรม แม้ในการปฏิบัติเกี่ยวกับสรีรกิจของตนก็ไม่ใส่ใจ เฝ้าติดตามเพ่งพินิจพระลักษณะของพระพุทธองค์ตลอดเวลา ต่อมาพระศาสดาทราบว่าญาณของพระวักกลิกแก่กล้าแล้ว จึงตรัสว่า ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นเรา ผู้ใดแลเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นธรรม แม้กระนั้น พระวักกลิก็ยังไม่ละการชมพระรูปโฉม พระศาสดาจึงเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ ทรงขับไล่ด้วยพระดำรัสว่า วักกลิเธอจงหลีกไป พระวักกลิเสียใจ จึงไปจำพรรษาอยู่ณกาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ ครั้นออกพรรษาแล้ว จึงเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ที่เวฬุวันวิหาร ในสังยุตตนิกายขันธวารวรรคเล่มที่สามภาคหนึ่งกล่าวว่า ขณะที่เดินทางมาถึงกรุงราชคฤห์ ท่านเกิดอาพาธหนัก ขาทั้งสองข้างก้าวไม่ออก พวกชาวเมืองจึงช่วยพาท่านไปพักที่โรงช่างปั้นหม้อ พระวักกลิให้ภิกษุผู้อุปถาก ไปกราบทูลขอความอนุเคราะห์ ให้พระศาสดาเสด็จมายังที่พำนัก ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปหาพระวักกลิถึงที่อยู่ ตรัสถามถึงอาการอาพาธ พระวักกลิกราบทูลว่า ข้าพระองค์ทนไม่ไหว ทุกขเวทนาของข้าพระองค์แรงกล้า มีแต่กำเริบขึ้น ไม่ทุเลาลงเลยข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่สามารถจะเข้าไปเฝ้าพระองค์ได้ถึงที่ประทับ พระศาสดาตรัสว่า ร่างกายอันเปื่อยเน่าที่เธอเห็นนี้ จะมีประโยชน์อะไร ดูก่อนวักกลิ เธอจักสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระวักกลิทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตนของเรา แล้วตรัสว่า เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนพระวักกลิด้วยโอวาทนี้ แล้วหลีกไปทางภูเขาคิชกูฏ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าหลีกไปแล้วไม่นาน พระวักกลิ ขอให้ภิกษุอุปถาก หามไปยังกาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ ราตรีนั้น เทวดาสององค์ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่ภูเขาคิชกูฏ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า พระวักกลิเกิดความคิดเพื่อความหลุดพ้น เทวดาอีกองค์หนึ่งกราบทูลว่า พระเจ้าข้า วักกลิภิกษุนั้นหลุดพ้นดีแล้ว จักหลุดพ้นได้แน่แท้ ครั้นในเวลาเช้า พระพุทธองค์ตรัสสั่งให้ภิกษุเข้าไปหาพระวักกลิ บอกว่าท่านจงฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเทวดาสององค์ พระวักกลิ เรียกภิกษุอุปถากให้พยุงลงจากเตียงเพื่อรับพระดำรัสของพระศาสดา ที่ฝากมาว่า วักกลิอย่ากลัวเลยเธอจักมีความตายอันไม่เลวทราม พระวักกลิรับพระดำรัสแล้ว ฝากให้ภิกษุกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพระองค์ไม่เคลือบแคลง ไม่สงสัยว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดี ในสิ่งนั้นมิได้มีแก่ข้าพระองค์อีก เมื่อภิกษุเหล่านั้นกลับไปแล้ว พระวักกลิคิดว่า บัดนี้ตนได้บรรลุแล้ว จึงนำศาสตรามาปลงชีวิตตนเอง พระวักกลิได้บรรลุพระอรหันต์แล้วนิพพานในขณะเดียวกันนั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปยังกาลศิลา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทอดพระเนตรเห็นพระวักกลิ นอนคอบิดอยู่บนเตียงแต่ไกล ขณะนั้นปรากฏกลุ่มหมอกควันลอยไปทั่วทุกทิศ เหล่าภิกษุจึงกราบทูลถามถึงสาเหตุ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุว่า นั่นแหละคือมารใจหยาบช้า กำลังค้นหาวิญญาณของวักกลิเถระอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วักกลิปรินิพพานแล้ว ส่วนในขุททกนิกายเถระคาถาเล่มสองภาคสามตอนสาม และขุททกนิกายอปทานเล่มเก้า และอังคุตตรนิกายเอกนิบาตได้กล่าวว่า หลังจากพระวักกลิ ถูกพระศาสดาขับไล่ พระวักกลิคิดว่า จะมีประโยชน์อะไรด้วยชีวิตของเรา จึงขึ้นไปยืนอยู่ณปากเหวบนภูเขาคิชกูฏ พระศาสดาทรงทราบดำริว่า ภิกษุนี้ หากไม่ได้ความปลอบใจจากเรา ก็จะพึงทำลายอุปนิสัยแห่งมรรคผลเสีย จึงทรงเปล่งโอภาสไปแสดงพระองค์ แล้วตรัสพระคาถาว่า ภิกษุผู้มากไปด้วยปราโมทย์ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะพึงบรรลุบทอันสงบ อันเป็นการระงับสังขารให้เป็นสุขได้ แล้วเหยียดพระหัตถ์ ประทานแก่พระวักกลิ ตรัสว่ามาเถิดวักกลิ พระวักกลิเกิดปิติโสมนัสเป็นกำลังว่า เราเห็นพระทศพลแล้ว จึงกระโดดลงไปพร้อมกับการข่มปิติกลางอากาศนั่นเอง บรรลุอรหัตผลพร้อมปฏิสัมภิทา แล้วลงมาถวายบังคมพระศาสดา ต่อมาขณะที่พระศาสดาประทับอยู่ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ได้ตรัสสรรเสริญพระวักกลิเถระว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งปวง ผู้น้อมไปในศรัทธา จากนั้นพระพุทธองค์เสด็จจาริกไปโปรดเวไนยสัตว์ยังสถานที่ต่างๆ แต่มิได้ระบุว่าเสด็จไปประทับณที่ใดบ้าง ครั้นใกล้เวลาเข้าพรรษาจึงเสด็จไปยังจาริกา จบพระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา พรรษาที่ สิบเจ็ด โดยอาจารย์สุรีมีผลกิจ เสียงอ่านโดยการเกตแทนกิจการกุล